วัสดีชายชาตรีทุกท่านกันด้วยนะครับนะ วันนี้อยู่กับผมเนกเองเช่นเคยนะ และอยู่กับ Aoe Piece นั่นเอง เป็นแบบเวอร์ชันนะ เป็น but hardcore mode หรือ Aoe P2 Test ย้ำว่า map นี้เป็นแบบ test อยู่นะครับ อาจมี bug อะไรหรือมากมาย อาจมี bug หรืออะไร แต่นานะไม่รู้เหมือนกันนะเนื่องจากเป็น test อยู่ พวกตัวฟาร์มเวลยังไม่มีครบนะฮะ เป็น test จำไว้ มันคือ test โอเค นะของหายไม่ต้องมาบ่นกันนะฮะว่าของหายมันคือ test จำไว้ เอาล่ะเราก็จะมารีวิวให้ดูว่า AoE Piece but hardcore mode มีอะไรกันบ้าง และเดี๋ยวสอนหาของกันด้วย นะครับสำหรับ hardcore mode ก็จะมี quest ใช่มันมี quest อยู่แล้ววะ เดี๋ยว ภาคเก่า AoE Piece มีรับ quest ปะ ย้อนลึกว่า ไม่มีจำได้ไม่มีนะฮะก็ hardcore mode ก็มีรับ quest เข้ามาใหม่นะฮะ นี่ มีมอนให้ตี5ตัว ซึ่งเราก็จะใช้โยรุของเรา การฆ่ามัน ชิวๆ เป็นไง โยรุชิวๆ เนี่ย เรียบร้อย นะเราก็ได้เงินได้เวลมานะครับ มาสำหรับก่อนแรกมีอะไรกันบ้างก่อนแรกก็มีแค่ประมาณนี้แหละ แล้วก็มีจุดขายดาวตรงนี้ ซึ่งผมไม่ซื้อแล้วกัน มีของโกงอยู่ ต่อไปก็เป็นกอสุ่มผลกอสุ่มผลนะครับ จะมีผลขายอยู่normal random นะ คือแบบ random ธรรมดานะ ก็มีน้ำแข็ง ผลแสงแล้วก็ผลไฟนะฮะ แล้วก็ ultra random ก็จะมี น้ำแข็ง ความมืด แสงเมละฟอป้าแล้วก็ได้ แล้วก็สั่นสะเทือนนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นขายผ้าคลุมนะผ้าคลุมที่ผมใช้อยู่เลยนะครับ เป็นผ้าคลุมหนวดขาวนะ บวกเลือด 2,000 เขาน่าจะเยอะนะครับ ก็ฟาร์มเงินนะ5,000ปุ๊บแล้วมาซื้อนี้มาฟาร์มเอา นะฮะ สำหรับใครอยากฟาร์มค่าเวลาเล่นๆนะ แบบรอ map เปิดอ่ะแบบไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มเล่นได้ พี่ฟาร์มเล่นไปแล้วร้อยเลยนะ ต่อไปเป็นเกาะ snow เอ้ยเอาไว้แค่เมลาเอาไว้แค่เมลาบอสยังไม่มีอะไรนะครับ บอกไว้ก่อน ต่อไปเป็น Snow Island ก็ก่อนนี้นะครับจะมีการ drop orb snow ด้วยนะ orb snow ทำไม่ได้ orb snow นะครับ เอาไว้ทำประตู เดี๋ยวผมทำให้ดู รอแป๊บ ลอง drop ก่อน drop แหละ นี่ ก็ 20%ก็ง่ายๆนะ วิธีทำประตูนะครับ จะอยู่ตรงด้านตรงนี้ นี่เลย ฝั่งนี้ ก็ให้เราว่ายน้ำไปแหละ คืนนี้ผมเสกไปแล้วนะ เสกซื้อประตูแหละ ซื้อประตู นะฮะ ก็ให้เรายัดไปนะ มันจะเกิดเนี่ย เกิดซ้ำด้วย ย้ำว่า test จำไว้ test ย้ำหลายๆรอบนะ หลายคนบอก บอกของคงของหายนะ ก็จำไว้แบบ test ฟาร์มเล่นๆนะฮะ เอาละสำหรับใครอยากฟาร์มเวลเล่นๆนะ จะบอกวิธีการฟาร์มให้ ก็ให้เรานะครับฟาร์มก่อนแรกเนี้ยสักเวล20นะ จนกว่าจะมีเงินง่ายๆจนกว่าจะมีเงิน 5,000 ฟาร์มจนเวลเงิน 5,000 นะครับ แล้วให้เรานะ มาซื้อผ้าคลุม ของหนวดขาวนะฮะ ซื้อคุณหนวดขาวเสร็จแล้วนะให้เรานะครับไปที่สโน ใช่ครับ ให้เรานะยืนตีมันนะ ไม่แน่ก็ซื้อดาบคานะก็ได้นะดาบนี้มันเบานะฮะ ดาบเริ่มต้นเบา ดาบกับเริ่มต้นกับดาบคานะอะไรแรงกว่ากันวะ ขอรับแป๊บนะ อ้าวชิบหายแล้ว ประตูกู ไม่ผมไม่รู้ผมทำประตู ชิบหายแล้ว ไม่ ประตูกู ไม่เป็นไรรอ map เปิดค่อยหาใหม่ก็ได้วะ นะฮะเรามา test เฉยๆ นะครับก็ ใช้ดาบนี้ก็ได้นะ เอากูหล่นอย่า ขัดขืน เดี๋ยวไปลองตีให้ว่ามัน แรงหรือเปล่า ก็ค่าดาบผม max นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ค่าดาบ bug นะใครอยากฟาร์มก็ฟาร์มนะฮะเราสามารถอัพค่าดาบได้ max โดยที่เราไม่ต้องเสีย point เลย ถ้าแอดมินเห็นเดี๋ยวก็แอดมินก็แกล้งแหละ นะฮะดูคลิปแล้วเดี๋ยวแอดมินก็รู้นะแอดมิน นี่นะ โอเคนะคณะแรงกว่าก็ได้อยู่ สำหรับใครเอามาฟาร์มก็มาฟาร์มได้นะแต่ประตูกูหายไปแล้วช่างแม่งค่อยหาใหม่ นะครับ อ่ะก็AOE Piece Hardcore Mode นะก็จะมีประมาณนี้ เนื่องจากเป็น test นะครับก็ใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมก็มาฟาร์มเล่นๆได้รอจนกว่า map จะเปิดจริงอ่ะนะ ไป จากคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอคลิปหน้ากันบาย